Hi ทุกคน สวัสดีเด้อ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับ reaction เพลง เพลงที่เราจะมาเฮ็ดอะเป็นเพลงที่มีนักร้องหลายคนที่ร้องนำกันเนาะ เพลงก็มีชื่อว่าลมสาว เป็นเพลงที่ออกมากะเอ่อเดือนธันวาวันที่ สิบสี่ธันวาเนาะ นักร้องก็สิมีเอ่อ KHORO BM BJM featuring กับ TA.J HIN อ่า Nikon.BL แล้วก็ T-Seven เนาะอ่าเดี๋ยวเฮามาเบิ่ง reaction เพลงนี้กันเลยเนาะเฮายังบ่เคยเบิ่ง ดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นครั้งแรกของเฮาคือเก่าเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะไป ลมสาวเนี่ย ในภาษาลาวนี่ แปลว่าแบบคุยสาวแม่นบ่ แบบไปลมกันไปคุยกันจั่งซี้แม่น
ผู้สาวผู้สาวน้องเป็นคนบันไดอ้ายนี่เห็นแล้ว อยากจะได้เป็นไผจะได้เป็นแฟนตันแลนตันมาไวๆจะให้เป่าแคนรูปเจ้าโคตรงาม
อู้
มาเจอตัวจริงอ้ายจนได้แลนผู้สาวจังแม่นข้าว เจ้าโพดคอยเลยกดเว้าคันน้องฟ้าวบ่ต้องลง เดี๋ยวอ้ายไปส่งก็ได้คืนนี้ต่อใส่มือแรงจัดไปจนสอดแจ้งน้องแก้มแดงสีไปนำบ่อ้ายขอคืนหนึ่งก็ได้ยา
นางเอ๋ยคือมาเป็นตาฮัก อยากจะเข้าไปทัก อยากจะเข้าไปฮู้จักกับน้องสิได้บ่กับน้องสิได้บ่
ฟังเด้อล่ะเราฟังหินสาก่อน
เพิ่งมันทรงแบบยังบ่กล้าเข้าไปเล่น
ฟังแล้วแล้วเราให้เจ้าหลับนอนบ่มีเงินคำมีแต่สิให้พรอีหลีเด้ออีนางบังอ่อน มาพี่มาหินสาก่อน มาพี่มาหินสาก่อนบ่ต้องลิ้นโตปานไม่ห่างลูกสองค่อยมีชื่อว่าหินสุเลสุเกมาหาอ่ะมาฮอดนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
อ่า
นะฮ
ผู้สาว
สำเนียง
ะ
ผู้สาวน้องเป็นคนบันไดอ้ายนี่เห็นแล้ว อยากจะได้เป็นไผจะได้เป็นแฟนตันแลนตันมาไวๆจะให้เป่าแคนรูปเจ้าโคตรงาม มาเจอตัวจริงอ้ายจนได้แลน
ยาวยาวเข้ามายาวอ้ายสิพาดึงดาว ผู้สาวคนงามอ้ายสิถามได้บ่ว่าสิถามเจ้ามีแฟนแล้วบ่ถ้ายังบ่มีอ้ายสิขอเบอร์ติดต่อ บอกพ่อแน่อ้ายมักกะดอ บอกพ่อแน่อ้ายมักกะดอ หน้าตาของอ้ายนั้นก็บ่ได้หล่
ผมอยู่ในพิมพ์เด็กกูสิจิมเมียมึงกูดาวแต่ได้เมียบอกทิมมึงในอีสามึงอย่าเข้ามาผมไม่ขี้ข้าเธอพวกกูเป็นลาซาไอ้พี่น้ำเด็กตึมน้ำมงดามากูบ่ได้บ้าแต่กูแค่ตามความฝันผมเธอเบิ่งสิลันนั้นนั้นสร้างฝันตามฝันที่ใจต้องการ
ผู้สาวผู้สาวน้องเป็นคนบันไดอ้ายนี่เห็นแล้ว อยากจะได้เป็นไผจะได้เป็นแฟนตันแลนตันมาไวๆจะให้เป่าแคนรูปเจ้าโคตรงาม มาเจอตัวจริงอ้ายจนได้แลน
แบบข้างหลังก็มีงัวแบบว่าเบิ่งอยู่ว่าซุมนี้เฮ็ดหยังกัน
น้องมันเซ็กซี่อ้ายขอจอง baby เอยถ้ามาคบกับอ้ายน้องอยากได้หยังดีเอยน้องอยากได้อิหยังอ้ายก็พร้อมจะเปย์อ้ายเห็นน้องครั้งแรกอ้ายก็ว่าโอเค หน้าน้องลายปันใดอ้ายก็พร้อมจะไทยบ้านน้องใกล้ปันใดอ้ายก็พร้อมจะไป บอกให้แม่ฮู้ไว้ว่าอยากได้เป็นไผเจ้าโพสต์รูปเธอใดอ้ายก็พร้อม
อืม
นางเอ๋ยคือมาเป็นตาฮักอยากจะเข้าไปทักอยากจะเข้าไปฮู้จักกับน้องสิได้บ่
กดใจ
กับน้องสิได้บ
ผู้สาวปากแดง
่
ผู้สาวผู้สาวน้องเป็นคนบันไดอ้ายนี่เห็นแล้วอยากจะได้เป็นไผจะได้เป็นแฟนตันแลนตันมาไวๆจะให้บอกแคนรูปเจ้าโคตรงามมาเจอตัวจริงอ้ายจนได้แลผู้สาวผู้สาวน้องเป็นคนบันไดอ้ายนี่เห็นแล้วอยากจะได้เป็นไผจะได้เป็นแฟนตันแลนตันมาไวๆจะให้บอกแคนรูปเจ้าโคตรงามมาเจอตัวจริงอ้ายจนได้แลน
สวย <laughs> ทุกคนจบไปแล้วเนาะกับเพลงลมสาวเนาะมีนักร้องที่มาร้องเพลงนี้หลายคนเนาะอย่างที่เราบอกตอนแรกเนาะเอ่ม อืมเขาจะบอกว่ายังดีวะถ้าเป็นในเรื่องของแบบดนตรีนะเฮามักอ่าพิณที่เขาเอามาใส่แบบเป็น background ของเพลงนี้เนาะแบบ ก็ม่วนดีนะแบบประมาณว่าถ้าบ่ได้โฟกัสในเรื่องของแบบเนื้อเพลงหรืออิหยังน่ะเสียงพิณนี่แบบสิเด่นขึ้นมาเลยในเพลงก็สิมีแบบอ่าผู้สาวสามคนเนาะแต่ว่ามีคนหนึ่งแบบที่แบบว่าคนที่แบบใส่อิหยังก็ ที่เนี่ยน่ารักน่ารักนะที่แบบว่า เป็นแบบว่าเป็น center ของของเพลงนี้ที่แบบนักร้องหลายๆคนเนี่ยไปร่วมกันไปคุยแบบจั่งซั้นจั่งซี้อะเนาะเราว่ามันเป็นเพลงที่อาจจะแบบคนบ่ได้เข้ามาฟังกันหลายแต่ว่าเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่เรามั่นใจว่าแบบคนที่เฮ็ดออกมาคือตั้งใจเฮ็ดเพลงนี้ออกมาหลายเนาะแล้วก็เอ่อ เนื้อเพลงก็ดีแหละเนื้อเพลงก็น่ารักแบบว่าอยากไปลมสาวอยากไปคุยสาวเรือนเจ้าอยู่ไสไกลส่ำใดข้อยก็สิไปเพราะว่าแม่ข้อยอยากได้เจ้าเป็นลูกไผ่ คล้องจองกันอีกแล้ว อ่ะโอเคทุกคนวันนี้ก็เป็น reaction ของเพลงลมสาวที่เรามาเฮ็ดให้ทุกคนฟังกันเนาะมื้อนี้ก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมก่อนที่เราจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าเราสิมาเฮ็ดเพลงม่วนๆให้ฟังกันอีกเนาะมื้อนี้ไปแล้วเนาะบ๊ายบายจ้า